บ่เนี่ยมันก็ติ่งน้ำนี่ไว้สู้น้ำ
เป็นละ
มันก็ติ่งน้ำไว้สู้น้ำ
เออหม้อกระติกน้ำ
กระติกน้ำของเดียวบ่แม่นของแม่
เปิดได้บ่เนี่ย
เออเบิดแล้วแม่
ปาก
สบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้าๆ
สบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้าๆเนาะเฮ้ยบ่เช้าแล้วก็นี่เป็นเวลา8 โมงแล้วเนาะนี่
แม่น
แต่ว่าน้ำหมอกอยู่ข้างหลังของเรายังบ่หาย เพราะว่ามื้อนี้จะอากาศดีสุดเพราะเมื่อคืนนี้ฝนตกอีกเนาะแล้วมื้อนี้ก็เป็นวัน
วันแม่ยิงวันแม่วันแม่เนาะ
แม่
<laughs> บ่ได้
วันแม่นั่นเอง
วันแม่
และบอมกับยูสิไปเฮียนเพิ่มแล้วก็สิไปซื้อนั่นแล้วเราไปปึ้งกันว่าบ่ทันบอกทุกคนเนาะว่าสิซื้อหยังมาเซอร์ไพรส์อีแม่ เพราะว่าเป็นวันแม่
Yes แม่น
และบอมกับยูสิไปเฮียนเพิ่มเพราะว่าเพิ่นนัดให้ไปเฮียนตอนเช้านี่
แม่นมื้อนี้เป็น
มื้อ
มื้อที่เข้าโรงเรียนแต่เพิ่นพักเป็นวันแม่
แต่แม่น พักหมดประเทศลาวเนาะเป็นวันแม่ แล้วเฮาโรงเรียนที่เฮียนเพิ่มหั้นบ่พัก ต้องได้ไปเฮียนเพิ่มเนาะเป็นเวลา8
แม่น
โมงเพิ่นนัดให้ไปตอน8 โมงครึ่งว่ะ
แต่นี่สิ8:30แล้วเพิ่นนัดไปตอน8 โมงจับเราสิไป8:30
เดี๋ยวเราก็สิไปเฮียนเพิ่มแล้วเราก็สิไปซื้อเครื่องมาเซอร์ไพรส์อีแม่เนื่องจากวันแม่เนาะทุกคน
<laughs> แม่น
ดีใจเด้บ่ฮู้ว่าสิซื้ออันเด้อ <laughs> แต่ตอนนี้เราไปเฮียนเพิ่มก่อนเนาะทุกคนนี่ธรรมชาติบ้านเฮาเอา ตอนนี้บ่ฮู้ว่ามันสิสวยหรือว่ามันสิเศร้าเนาะทุกคน เพราะว่า
เพราะว่ามื้อคืนนี้ฝนตกแล้วมันบ่แดดจักเทื่อ
เวลามันก็กลายไป8 โมงแล้วแต่ว่าท้องฟ้าก็คือว่ายามเช้าอยู่เนาะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปโรงเรียนก่อนตอนนี้
ไป <laughs> นี่เนาะทุกคนเรากลับไปเรียนเพิ่มมาแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เราสิเข้าไปห้านขายเครื่องก่อนไป
น้องบอมกับน้องยูบ่ได้อวดรวยเนาะทุกคน เพราะว่าคันบางคนอาจสิว่าโอ๊ยอวดรวยซื้อนั่นซื้อนี่ให้เขาอัน
ให้แม่ ให้แม่ให้พ่อ
แท้จริงให้จริงก็บ่มีเงิน
ที่จริง ที่จริงก็บ่มีเงินแต่อันนี้เป็นเงินขายมักหลอดเฮาเมื่อวานนี้เฮาสิเอาไปซื้อเครื่องให้แม่เพราะว่าเป็นวันแม่
แม่น
บ่มีเฮาก็บ่ได้ซื้อให้เพิ่นตลอดเนาะมีงานมีการหยังเฮาจึงซื้อให้เพิ่นไปเดี๋ยวเราสิไปตลาดเลยเดี๋ยวเราจะ
เลาะซื้อตลาดก็อยู่นี่นี่
<laughs> ตลาดก็อยู่นี่แหละบ่
ไปเบิ่งก่อนไปเบิ่งเครื่องก่อน อีแม่ทุกคนแม่อำเพิ่นบ่มีโซงเนาะโซงเพิ่นอืดเฮาก็เลยว่าสิซื้อโซงให้เพิ่น
แม่น
พอกิก็อืดโซงหั้นนะ
ที่จริงเป็นวันแม่เราต้องซื้อซิ้นให้แม่ซื้อโซ่งให้พ่อแบบนี้แต่เราซื้อซิ้นให้อีแม่หลายผืนละเราแบบเรามีหลายแล้วเราบ่เอาละ เราอยากได้โซ่ง
เฮาต้องเอาโซงบัดนี้ โซงเพิ่นไปที่เดือก็ต้องได้ถาม
เราเอาชุดนอนได้ซะบ่
โอ้ย
อยากอันบ่มีโซ่งแบบเขาเจ้าลิ้นอันตอนบุญปีใหม่หั้นน่ะ
ทรงยืด
บ่แม่นโซ่งยืด
ทรงยืดแบบทรงธรรมดานะทรงขาสั้น
เป็นโซ่ง
มีแต่ห้อยเนาะ
ไปเบิ่งหัวเนาะ
อันนี้หวะ อันนี้ บ่เราอยากได้โซ่งขาสั้นเขาเจ้าตอนแบบ
เออรุ่นปีใหม่
มันมีดอกไม้เออแม่นละ
รุ่น
โซ่งมีดอกไม้
แบบปีใหม่
แบบนี้สู้บ่นุ่งดอกขาใหญ่
เนาะ
ครับ
แบบนี้เดี๋ยวบ่
แบบนี้เราซื้อเพิ่นคืนนึงแล้ว
เออ
<laughs> มีละ
ตัวนี้ก็
เลือกกับจุดโต
คืออยู่อีพอนะ
เอาคืนนี้ให้อีพ่อ
โอ้ยคืออันเดินนี้
อีพ่อ
นี่อันนี้ก็ได้ดินี่งามนะ นี่
อันนี้วะ
นี่ไอ้นี่นะงามนะนี่ กูมักสีแบบนี้ก็
กูพักสีเดี๋ยวนี้สีเดี๋ยวนี้มันเปื้อนไว้
ลายตานะอันนี้จะไม่รู้ยังไม่อยู่
เออคู่กับเสื้อเขาซื้อเศร้าคนไหนเสื้อเขาซื้อเข้าเศร้ากับสีนี่แหละบอก
เอาจังเลยก็ได้ ตัวนี้มันสีน้อยที่ตัวนี้กูว่านะตัวน้อย ตัวนี้ตัวใหญ่ก็
ตัวใหญ่เศร้าสิบุนุ่งหันตีมันตัวใหญ่เห็น
สัตว์ตัวนึงตัวนั้นท่านพอดี
สีนี่ สีนี่วะเอาตัวนี้มา
ตามใจเลย
ตัวเท่าไหร่
นั่นใน43,000
43,000
เรื่องใน20ปลาย23,000
ตัวนี้23
เอาลูกสาว
ตัวนี้ตัวใหญ่ตีบอก
ตัวนี้บ่ซะบ่นุ่งดอกตัวนะ
เนาะ
ลูกนั่นแหละเอาลูก40จ้ะ
แนวนี้ดิ แนวนี้เศร้ากับมันนั่นนะคุณเนาะมันบาง
มันบางโพดย่าเอาตัวนี้แหละ เงินมีงบมี100,000
สองพื้นนั่น
เงินบอม กับยูไปขายมักรอดได้ 50,000 แล้วมารวมกันพูละ50
ราคาเดียวกัน แต่ว่าเขาใส่ก้มหล่นก็เลย <laughs>
มาได้ 50 แล้วมารวมกันผู้ละ50
ใส่น้ำค่าได้ก็
เออมารวมกันพูละ25อีกเนาะ <laughs> เป็น50
แล้วรวมเงินกันเป็น100,000
เบิ่งกันเด้อ
เขาใส่ก้มหล่นนุ่งก็ง่าย
เพื่อซื้อโซงในวันแม่กับพ่อ
แล้วเขาใส่ก้มหล่นบ่ออกโคนนั่นแหละ
อืม
เอาลูก40ใส่มากว่าใส่ไม่คือกัน
ยากเนาะ
เอาเงินเอาเลยใส่แล้วก็ซิดขึ้นนี้มาซิดเรียบร้อย
หีดยาก มันง่ายอยู่เบื่อนี้เอาที่ไหนวะ
ตามใจค่ะ
แล้วอีเมลดิ
ไปเบิ่งหาไอ้นั้น
แม่จะเอาซุ้งให้บอกเสื้อนี่ไม่มี
ตอนนี้เราก็ซื้อแล้วเนาะ
ได้ทุกคนตอนนี้เราก็ซื้อแล้วเนาะเอาผืนนั้นเมื่อกี้นี่ <laughs> ซื้อสุดเรื่องแบบง่ายได้ เด้อได้นี่ บ่โซงเฮาวันนี้นะ <laughs> งามบ่โซงอันนี้
อืม คักอยู่อันนั้น
เป็นแบบนี้ เป็นโซงเนี่ยบ่เข้าใจ
ซื้อ
บ้านนอกมากเลยเรา เสื้อที่บอกโซง
สูงนะผม <laughs> บ้านนอกมากเลย
บ่เข้าใจนุ่ง บ่เข้าใจนุ่ง เอ๊ะบ่มีโซงแนวอยากได้เนาะ
<laughs> ไปเบิ่งไปถามเพิ่นก่อน ว่ามีโซงบ่
ในไปเบิ่ง ไปเบิ่งข้างในก่อน
เออถามเพิ่นเบิ่งก่อน ซื้อ สูงน้อย
โซ่อันพื้นใหญ่กว่านี้บ่มีว่ะ
บ่เขาไม่ได้แต่ผืนน้อย
มันจะพื้นน้อยเอ้ย
มีทรงค่ายืดค่าสั้นบ่ตัวใหญ่
ผู้ชาย
ผู้หญิง บ่มี
มีแต่แนวนี้แหละ
จะแพ้ แพ้อีลูก
หลายตานะบ่
เอาสีอื่นก็มี ดิ
ลองเอาให้อีแม่เบิ่งอีแม่เพิ่นมักนุ่งแบบทรงแบบสาวนุ่งทรงขาสั้นย่างไปเลาะหั้นนะเออเอาแบบกระเทินกระเทินให้ลาวอีแม่หั้นนะ มันเป็นทรงขายาวหมด
แต่มันบ่มีเด้อตัวนี้
ชีวิต
อ๋อ งามด้วยเนาะตัวนี้เนาะ
งามเอ้ย กูก็ยังอยากได้ <laughs>
หัวมันอยากสิพอดีซะบ่ พอดีเลยเนาะ
อืม
เจ้าของร้านทางเจ้าของร้านเนาะ
ถามเพิ่นมึงก่อนแม่
แล้วนี่อันนี้พื้นมาเด้อ
ถามเพิ่นแม่
แม่นเด้อ
พอเด้อ
บ่ฮู้ <laughs> เอามาได้เรื่องกันนะ
เออหมวกนี่งามนะเสี่ยว
พอเด้อก็
โอ้งามนี่มาออกกล้องนำเขา
45
ออกแล้วแม่ผู้สาวงามนะเป็นเด้อ
อันนี้ตัว 45
ออก
เอาบ่
45เอาวะ
เอาบ่
เอาวะ
จะได้40เลยเนาะ
มันบ่มีโชงแม่
เนาะ
อืม อีแม่ก็เห็นอีแม่มักนุ่งโชง
40ก็ได้ว่ะ แน่นอน
ต่อราคาเก่งมากเธอเนี่ย
เอาพื้นนี้ก็40พื้นนี้ก็40พอดี
มื้อนี้แม่ มันแม่ค้าเพิ่นใจดีเนาะเพิ่นลดราคาเฮา5,000กีบ <laughs>
ขอบใจเด้อ
ใจ ขอบใจเด้อ
ป้าเรากับเมื่อ
เดี๋ยวเฮาก็จะเอาไปให้อีพ่อกับอีแม่บ่ค่อยให้เนาะเฮาก็สิไปเบิ่งว่าเฮาสิไปเฮ็ดจั่งใดแลตอนนี้ไปเบิ่งอีพ่ออีแม่ก่อนว่าเพิ่นสิอยู่เรือนบ่
บ่ฟ้าวให้ เออ ตอนนี้ยังสับสนอยู่ว่าสิเฮ็ดจั่งใด แม่น
เดี๋ยวเฮาสิเมื่อก่อนเนาะตอนนี้เนาะเพราะว่ามาดนละ <laughs> ไปเมื่อ เดี๋ยวพ้อกันอยู่เรือนเด้อ
บาย
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดเรือนแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะใส่กระปุกอันนี้ไป มันอาจเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่เราก็เต็มใจให้เพิ่นเนาะ นี่ๆ ไป
แม่
ไม่เขินอยู่นะ <laughs> ทุกมื้อเราก็ยังเขิน
มื้อนี้น่ะ
นี่
จังเด้อจ้า
นี่
แม่นวันแม่
แม่อำก็นุ่งโซงที่น้องอยู่ซื้อให้แต่ตอนนั้นตอนที่น้องอยู่ไปบนกินเกียงนี่
สบายดีได้ไหมแม่
เอาสวัสดีทุกคนมื้อนี้อากาศครึ้มหนาวฝนตกมื้อวานนี้
แม่ จังเด้อกับแม่นวันแม่ละ
แม่อยู่บ่สำบายต้องนุ่งเสื้อแขนยาว
จังเด้อก็แม่นวันแม่ละอัน
นี่ อีโพเนาะ
พักผ่อนเนาะมื้อนี้เนาะ
สบายดี วันนี้ไม่วันเมีย
โซ
อันนี้ก็คือโซ่
วันพ่อวันพ่อวันยังเพมีแต่วันกรรมกร วันพ่อ วันกรรมกรเราสบายดีอันนี้วันแม่เนี่ย วันที่8 เดือน 3
อ่ะเอา ซื้ออันนี้มาให้เจ้า
ได้ฟังความเมีย ได้ฟังความแม่อีก
เขาซื้ออันนี้มาให้เจ้า พอมานั่งนี่เนี่ยพอเขาซื้ออันนี้มาให้เจ้าก็มา
เอาไปนั่งไอ้นั่นไม่
มอบน้ำกันเออ
พอไปนั่งไอ้นั่นไม่มันไกล
เอา
เออเอา
เป็นนางพี่ไหม
นั่งเกยแม่คนก็ได้นะเออ
พี่
มาจะพี่
มาพี่
มามอบที่เป็นโต๊ะอะไรแบบนี้
พี่ มาพี่
ฮะ จับแม่
มาใหญ่มากระติกน้ำนี่ไว้สู้น้ำ
จับ เป็นละ
มากระติกน้ำไว้สู้น้ำ
อ่ะ
เออมองกระติกน้ำ
กระติกน้ำของเดียวบ่แม่นของแม่
เปิดได้ป่ะเนี่ย
เออเบิดแล้วแม่
เปิดป้ามึง
เอาอย่างออกอีก
มึงดูมักบ่
อันนี้วันแม่
วันแม่
เอา
อย่าผิดละนะอย่าผิดละ
วันแม่
อย่าผิดอย่าผิด
เอออีอยู่ถึกน้ำ
มีน้ำบ่แม่มันทึกน้ำเดี๋ยวนี้เนาะ
บ่
มัน
ย่ามัน
มีไอ้ทรงอีแม่ถึกน้ำ
บ่ งามแท้ไปส่งนี่
งามแท้
วันแม่พัด ได้ของขวัญ
ย่านพ่อเสียใจซื้อให้พ่อพร้อม
ได้ของขวัญนำนั้นอีกนำแม่อีก
อ่ะลองเบิ่งดูมักบ่
เอา
เอาออก
มักบ่ออกบอมเออสัมผัสอยู่
มัก
ก็มักหั้นแหละลูกซื้อมาเฮอล่ะก็มักหั้นแหละทุกสิ่งทุกอย่างต้องมักหมด
งามแล้ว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  งามบ่งามกันงามกันเบอร์ 10นี่
งามเบิ่งไปสิ
ตัวนี้เบอร์ 10ตัวนี้นะตัวนี้เบอร์10นี่โอ้เป๊ะ
แม่ โอ้เป๊ะนี่
บ่บอกมูลค่าเด้อ
เป๊ะ
บ่บอกมูลค่าเด้อ
ก็แพงอยู่
เอา ในวันแม่เนาะวันที่8 เดือน 3นะลูกได้มี
เป็นวันพ่อได้เป็นวันแม่สำหรับเฮาสองคน
ของขวัญ มามอบให้แม่ นะพ่อกันเลยได้นะแม่อีก พ่อก็ได้ฟังของแม่อันนี้ครอบ
ปีกายนี่เอาซื้อซินให้อีเม่เอาเงินให้อีวอ 19,000
อันนี้ก็ครอบบอกเข้าใจนะลูกน้องเต้า
อีพ่อกับอี
อ้าว
อันนี้ก็
แม่เพิ่นว่าบ่
ให้อยู่ดี
มื้อนี้
มีโซง
มีแหง
หันทั่ว
หลาย
ประเทศลาวนี่
อันนี้ประเทศลาวเอง
ถือว่ามื้อนี้เป็นวันที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้หญิงแม่หญิงอยู่ประเทศลาวแล้วเป็นวันที่8เดือน 3และทุกๆปี
ผู้น้อยผู้ใหญ่ ก็มีสิทธิ์เหมือนกัน
ที่ว่าตลอดกาลมานับแต่น้อยจน ใหญ่ แล้วมื้อนี้เป็นวันสำคัญกว่าหมู่หมดวันที่8เดือน3เป็นวันแม่หญิงและพวกเฮ็ดลาเหตุการณ์อยู่ในวงราชการของภาครัฐ
เออ
อ้าว
หรือว่า
แล้วมีเงินอยู่นี่อีกมั้ย
ประชาชน
แม่นว่ะ
โอ้
แล้วก็
ก็คือได้
พักการหมด
หาคนมันแล้วบ่มี
ทุกๆบ่อน ที่ห้องลาห้องการบ่ว่าทหารตำรวจหรือว่ารัฐกรอื่นๆก็พักการเพราะว่าเป็นวันแม่หญิง
ก็อีพอเบิ่งแต่สูงตัวเองเนาะ
ที่ว่าใหญ่ที่สุดสำคัญที่สุดมื้อนี้หั่นน่ะและลูกสาวทั้งสองบอมยู ก็มีส่ง ซื้อให้พ่อซื้อให้แม่ที่เป็นของขวัญวันแม่
ที่เป็นระลึก
นับแต่นี้ต่อไป ลูกทั้งสองจงมีสุขภาพแข็งแร
เออขึ้นเลยได้ให้ดีให้สุขให้ม่าน
สาธ
ยืนุยาวมัน
ให้ร่ำให้รวย
หน้าที่การงาน
เออ
บ่ว่าการร่ำเรียนก็เฮอเรียนเก่งเซ็งได้
เป็นเจ้าเป็นนาย
แล้วก็ ที่ว่าปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างอันเดอร์ที่ว่าอยู่ ลูกปรารถนาเอาอยู่ในใจลูกต้องให้ได้ตามความมุ่งมา่ปรารถนาของลูก
สาธุ
สาธุ
นี่เนาะทุกคน
เป็นวันแม่เฮาบ่มีอันเดอให้พ่อให้แม่
เจริญพร
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
แม่น
เธอได้ตามความต้องการของลูกเด้อ
จ้า ละอันเดอที่เฮา
มีครั้งหนึ่ง
เว้าเกินอันเดอกะอโหสิกรรมให้
ขอบอกขอบเจอนำลูกทั้งสอง
ไม่มีประโยชน์เลยที่เราพูดไป
อ้าว
ตัวนี้สุขภาพแข็งแรง
จบห้าวหั่นทีนี้ไม่แห้ง
นี่เนาะทุกคน ซื้อมาให้พ่อกับแม่เพิ่นมักอยู่
ก็ ถ้าว่าผู้ใดมักคลิปนี้
เอาปิดให้เราเลยวันนี้
ก็ บ
บิดเล่ย
ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ จะลืมกด ไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้
แม่นแม่นให้อีแม่
ลูกสาว น้องบอมได้น้องอยู่ต่อไป
อ้าวตกแล้วเนี่ยคนเนี่ย
เออฝนตก
เพราะว่า
เออ
ทุกๆปีน่ะ
ไป เข้านอนตัว
ลูกสาวเคยเฮ็ดที่ว่า วันแม่ เพราะว่าแม่นี่เป็นผู้เกิด
เว้ยอยู่เหินอยู่ไปหั่นอันนี้มันเจ้าออกหมดละพอ
แม่เป็นผู้เกิดแม่เป็นผู้ กำเนิดออกมาละลูกทั้งสองก็ บ่ลืมบุญลืมคุณที่ว่าบ่อนกำเนิด ขอขอบใจทุก
นานๆทีเนาะเราสิได้บอกพ่อกับแม่ว่าเราฮักเด้อ
คน
<laughs>
พ่อ
เราสิเว้าแหงหน่อยนึงก็ได้เออ
ฮักเด้อ
<laughs> เราเป็นคนเว้าแหงเนาะบ่แม่นเราฮ้ายดอกเราเป็นคนเว้าแหง
แหงเกินไปมั่งอยู่ แม่กูจูบกูอยู่
แล้วเราก็สิขอลาไปก่อนเด้อทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย